เจอปลาช่อนตัวใหญ่หรือเปล่าป๋าเจาะ ซันนี่สายโหดฟ้าบันดาลก่อสร้างครับ งานศาสตร์โคลน ยืนตรงกลางครับ งานศาสตร์โคลนในงานขุดลอก หนองใหญ่นะครับชื่อของหนองน้ำที่ทำการขุดลอกเนี่ย หนองใหญ่ ชื่อเดียวกันกับชื่อหมู่บ้านครับบ้านหนองใหญ่ ตำบลสแกโพงอำเภอเมืองบุรีรัมย์ เจอปลาช่อน เนี่ยเละเป็นโจ๊กเลยครับ ทั้งน้ำทั้งโคลนผสมกัน จุดนี้ก็ไม่ได้มีแค่ป๋าเจาะนะครับ มีข้างบนอีกเสียทัศน์ รอรับ รับจากหลุมสาดขึ้นฝั่ง ป๋าเจาะนี่อยู่ตำแหน่ง ต่ำตำแหน่งล่างพื้นบ่อ สาดขึ้นไป ไม่มีการฝังโคลนครับ ต้องสาดออกอย่างเดียวครับทีมนี้ ฝั่งของเสียฟอร์ดก็จะ ดันเลนมาให้ ทำหน้าที่ดันเลนมาให้นะครับเอาดินแห้งปูทางปูทางบีบเลนบีบเลนเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ มีป๋าเจาะนี่แหละ น่าดูน่าลุ้นเพราะว่า จะเป็นคนที่ เจอปลาช่อนเจอปลานิลนะครับสองปลาเนี่ยที่เยอะ จะเจอก่อนเขาเลย อ้าวพลพลแม่นปืนมาแล้ว พลแม่นปืนถือวะ โอ้ยเฉียดนิดเดียว นี่ครับตัวปลาครับ นี่ดำๆนี่แหละ เดี๋ยวรอดูอีก ลงไปจับเอาเลยสิยิ่งไงเนี่ย
คุณมันไปเหรอ
อ่าคุยกันกับเสี่ยฟอร์ดแล้ว ยังไงป๋าเจ๊าะ ได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับปลาช่อน ยังไงป๋าเจ๊าะคุยกับใครเอ่ย เละเป็นโจ๊กครับต้องใช้เวลานะครับ มันเละเป็นโจ๊กอย่างเงี้ย ไม่ต่างอะไรกับวิทน้ำแล้วครับ เป็นน้ำผสมโคลน เสียทัศน์นี่ก็ยืนประจำตำแหน่งของตัวเองแหละครับรอสาดโคลนอย่างเดียว เดี๋ยวพอโคลนหมดป๋าเจ๊าะก็อาจจะลงเก็บ ลุยบุกโหดๆไปเรื่อยๆครับตามสไตล์ ปรมาจารย์สายโหด ของทีมงาน ป๋าเจ๊าะปลาช่อนปลาช่อน ปลาเจ๊าะปลาปลานั่นนั่นนั่น นี่เจอแล้วครับ อ้าวหาย อ้าวหาย โอ้ยรุนแรงไปหรือเปล่าป๋าเจ๊าะ หายเลยครับ อ้าวสาดออกไป มีแต่แบบรุ่นสองตัวหนึ่งกิโลกว่าๆเลยนะครับใหญ่มาก แต่ว่าปลาช่อนที่นี่บางตัวมีแต่หัว บางตัว อุดมสมบูรณ์นะครับเนื้ออร่อยบางตัวนี่มีแต่หัว เนื้อกินไม่ได้เลย เจอยังเจอยัง เจอแล้วเจอแล้วครับ เอาไปใส่หลุมเอาไว้ครับ อ้าวสองตัวแล้ว อ้าวเรียบร้อยฝั่งนี้ โอ้ดูระดับโคลนนี่ครับ นี่เอถึงเอวแล้วนะเนี่ยไม่รู้ถึง พื้นแข็งหรือยังนะเนี่ย แสดงว่าโคลนลึกมาก หลุมนี้เป็นหลุม หัวดูดน้ำประปาหมู่บ้านเลยครับ เนี่ยหัวดูดเสาหัวดูดอยู่ฝั่งนู้น เนื้อที่ยี่สิบไร่ก็ ไม่คิดว่าโคลนเนี่ยจะมาอยู่หลุมนี้ครับ เยอะมาก ตรงกลางไม่เท่าไหร่ครับ ตรงกลางก็สาดกันไปแล้ว อ้าวนิ่งไปแล้ว ได้สองตัวแล้วเดี๋ยวก็มีตัวสามสี่ห้าตามมา โอเคครับ นั่นนั่นเจออีกแล้ว เจออีกแล้วป๋าเจ๊าะ ตัวที่สาม เอาหาย หายครับ อ่าสาดขึ้นไป โอเคพักกันไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ